เปิดเทอมที่ปูทะเลดินเค็ม ปีการศึกษา สองห้าหกแปด
งั้นลำดับนี้นะคะ จะขอให้พี่หนุ่ยนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ชี้แจงแผนการเรียนค่ะ
ที่เนี่ยคือปูทะเลดินเค็ม เป็นโรงเรียนสี่ช่วงวัย เป้าที่เราจะเรียนรู้ตรงนี้ก็คือรักษาวิถีอารยธรรมลูกอีสาน
ที่นี่นามูลมังตายายจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ได้เปิดเป็นโรงเรียนปูทะเลดินเค็มอย่างเป็นทางการแล้ว
นี่แหละสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
ที่อาจารย์นุ้ยนำพามา มันน้ำตาไหลเลยถ้าพูดถึงอาจารย์ยักษ์และก็อาจารย์นุ้ยน่ะมัน ไม่รู้มันไหลออกมาเลย มันภูมิใจความภูมิใจ
เปิดเทอมวันแรกเราประถมนิเทศกันแล้วก็ออกแบบวิชาเรียน
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะพี่แอมค่ะ แล้วก็วาระการประชุมวันนี้ค่ะ เราอยากที่จะเล่าเป้าหมายแล้วก็แผนการเรียนห้องเรียนปูทะเลดินเค็มนะคะ ให้ทุกท่านได้ได้ทราบพร้อมกันค่ะ เริ่มมาจากแม่ออนค่ะ อยากที่จะเปิดพื้นที่โรงเรียนปูทะเลดินเค็มค่ะ เราก็เลยเริ่มต้นจากรวบรวมเครือข่ายนะคะ ได้ร่วมกันสร้างรวบรวมเครือข่ายของภาคอีสานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมนาเชือกทีมดินเค็ม ทีมอุดรนะคะ แล้วก็เครือข่ายที่เป็น ผู้ปกครองของเราเองปูทะเลเด็กเก่านะคะ ผู้ปกครองแล้วก็มีทีมจริยศิลป์ตลาดคุณ ก็มาร่วมกันออกแบบห้องเรียนค่ะ ว่าปูทะเลดินเค็มจะมีรูปร่างมีแผนการเรียนอย่างไรนะคะ
ความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ใจว่าจะกระทำจริงหรือเปล่า ความมุ่งมั่นจะทำอย่างต่อเนื่องจริงหรือเปล่า ถ้าเรารวมใจกันได้สามัคคีกันได้ขอให้มั่นใจ มาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ใช้เวลามาก็ไม่นานนะ
พศหกสองค่ะพศหกสอง
เจ็ดหกแปดโอ้ก็ห้าหกปีแล้วเนาะ
ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ดินนามูลมังตายายแห่งนี้ได้เปิดเป็นห้องเรียน ออกแบบพื้นที่แล้วก็ขุดปรับพื้นที่จัดการน้ำในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล เหตุผลที่ทำที่นี่ก็เป็นเพราะว่าออมสิน ลูกของแม่ออนพ่อไทย เรียนจบม หก โรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย แม่ยายหม่อม คุณยายของออมสินได้มอบที่ดินแปลงนี้ให้หลานชาย ได้ทำตามที่ร่ำเรียนมา จากวันนั้นที่นี่ได้จัดกิจกรรมเรียนรู้มาตลอด จนในวันนี้ที่นี่พร้อมแล้วที่จะเปิดเป็นโรงเรียนปูทะเลดินเค็ม
พี่ออมสินมีแผนกับปูทะเลดินเค็มยังไงบ้างคะ
เป็นเรื่องการปลูกของกิน แล้วก็เรื่องข้าวเป็นหลัก แล้วก็มีเรื่องเห็ดฟาง
ก็ยินดีที่ออมสินกลับมาเนาะ มันเหมือนเรามาถึงจุดที่ จุดที่เริ่มปักหมุดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วก็ขอยืมแรงพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนอีกยาวๆครับช่วยกันพัฒนาครับ
หลังจากที่ออมสินได้เรียนจบปูทะเลมหาวิทยาลัยก็ได้ออกเดินทางค้นหาชีวิตในหลากหลายรูปแบบล่าสุดทำงานประจำครับแล้วก็ได้ยื่นใบลาออกไปเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะกลับมาเป็นครูมาเป็นผู้จัดการเรียนรู้ที่ปูทะเลดินเค็ม
ทำให้มันดีที่สุดปลูกต้นไม้เพิ่มเติมให้ดูแลปกปักรักษาลูกหลานทำอะไรก็ให้มาขออนุญาตนะคะ มาทุกคนเลยลูกหลานนี่มาเยอะแยะ จะมาขอค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอ ฝากกับลูกกับหลานทุกคน
ลูกหลานทุกคน
ทั้งอาจารย์
ทำจริงปฏิบัติจริง
ที่เป็นผู้ดูแล
ไม่ใช่ทำเล่นๆนะ
เพื่อรักษาวิถีของอารยวิถีคนดินเค็มลูกอีสาน
เรื่องที่สองเนี่ยอันเนี้ยมันตรงชัดมากเลยแล้วพบว่าคนที่ทำการศึกษา ได้สำเร็จอันดับหนึ่งของโลกนั้นก็เริ่มจากเอาปัญหามาเป็นที่ตั้งเรานี่เลือกปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของอีสานแต่ว่าคนอีสานไม่รู้ว่าปัญหาใหญ่สุดของคนอีสานคือปัญหา ทั้งดินเค็มนะปัญหาเรื่องดินปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องป่าหมด ปัญหาเรื่องคนอีสานเนี่ยทิ้งนาก่อหนี้ก่อสินเนี่ยเราเริ่มจากปัญหาพื้นฐานใหญ่เนี่ยปามด้วยปัญหาขยะปามด้วยปัญหาทั้งหมดนี่หกเจ็ดปัญหาเราเรียกวิธีการศึกษาเหล่านี้ว่า พี บี แอล เพราะฉะนั้น ความรู้ว่าในการศึกษาที่เราจะตั้งมหาลัยที่ดีที่สุดในโลกที่นี่ผมคิดอย่างนี้นะ เราไม่ได้ทำเล่นๆนะครับเราได้มาตั้ง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเล่นๆโรงเรียนดินเค็มเล่นๆเราทำเพื่อให้คนทั้งโลกได้พึ่งพิงได้พึ่งพาอาศัยและเราคิดว่าเราจะพัฒนาความรู้ต่อเนื่องขึ้นไปอีกว่าได้ดินเค็มไม่ใช่มีแค่นี้พอต้องก้าวหน้าขึ้นไปก้าวหน้าขึ้นไปเรื่องที่สามมันจะขยายตัวแต่ว่ามันจะอยู่ยั่งยืนได้มันต้องออกลูกออกหลานมันจะต้องมีเมล็ดเมล็ดเนี่ยต้องงอกออกเติบโตไปอีกเพราะฉะนั้นการขยายผลจากมาบเอื้องไปสู่ดินเค็มปูทะเลที่นี่ขยายจากมาบเอื้องไปทั้งประเทศจึงเป็นภารกิจสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาดินเค็มเราใช้ที่นี่เป็นศูนย์กลางที่ยี่สิบเอ็ดล้านไร่ในอีสานและที่อื่นอีก ภาคใต้ก็มีปัญหาเหนือก็มีปัญหาภาคกลางตะวันออกตะวันตกมีปัญหาทั้งนั้นเราค่อยๆแตกลูกแตกหลานออกไปเพราะฉะนั้นความรู้มันจะถูกพัฒนาถ้าเราทำองค์ประกอบครบสามประการเนี่ยเชื่อมั่นว่าได้ฉลองครบร้อยปีปูทะเลดินเค็มแน่นอนทางให้มันสำเร็จให้ได้เนาะอ่ะมีความสุขผมมีความสุขมากแล้วก็เชื่อมั่นว่า
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เชื่อมั่นว่างานของพระเจ้าอยู่หัวนี่จะไม่สูญหายไปเพราะพวกเราทุกคนที่มาร่วมกันเปิดเรียนในวันนี้ขอขอบคุณนะครับ ในน้ำใจทุกๆคนในทุกคนจริงๆ
สาธุค่ะ
โรงเรียนปูทะเลดินเค็มเปิดเรียนอย่างเป็นทางการแล้ว ที่นี่เป็นโรงเรียนประจำกินนอนนะครับน้องๆนักเรียนอาจจะร้องไห้คิดถึงบ้านกันบ้าง ยังไงก็เอาใจช่วยกับพื้นที่นี้ โรงเรียนแห่งนี้กันด้วยครับ ปูทะเลดินเค็ม